เป็นเหตุการณ์ระทึกนะครับเรามีภาพนาทีที่ตำรวจทางหลวงเนี่ยนะครับสกัดจับกลุ่มคนที่ลักขโมยรถนะครับโดยมุ่งหน้าไปยังจังหวัดพิษณุโลกเมื่อเจอด่านก็มีการแหกด่านเกิดขึ้นแล้วยังมีจังหวะปะทะกับตำรวจด้วยเรียกว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วก็ไม่กลัวตำรวจด้วยชวนไปดูภาพนาทีระทึกนี้หน่อยครับ โอ้โหนี่ขับฝ่าด่านนะคุณผู้ชมตำรวจลงถือปืนมา เอ็ม สิบหก แนบข้างเนี่ยยังไม่กลัวนะครับถือมีดมาแทงตำรวจอีกนะฮะเป็นภาพนาทีสุดระทึกที่ตำรวจทางหลวงสามกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจทางหลวงหน่วยบริการวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกรับแจ้งเหตุว่ารถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวป้ายทะเบียนอุตรดิตถ์ขับแหกด่านบริเวณจุดตรวจท่างามอำเภอวัดโบสถ์ครับเหตุเกิดช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้ครับตำรวจทางหลวงก็เลยนำกำลังตำรวจสี่นายพร้อมรถตำรวจทางหลวงสองคันขับไล่ล่าเลยครับรายนี้เนี่ยจนไปถึงบริเวณใกล้เคียงยูเทิร์นสี่แยกสกัดน้ำมันตำบลท่าโพเมื่อคนร้ายเห็นรถพ่วงจอดขวางถนนแบบนี้นะครับจึงได้ขับขี่พุ่งชนจ่าสิบตำรวจพีรวัตรมีศิลารัตน์แต่ทางจ่าสิบตำรวจพีรวัตรกระโดดหลบหนีได้ทันทำให้บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยและทำให้รถผู้ก่อเหตุเสียหลักไปพุ่งชนกับเสาไฟนะครับ มีอีกคนหนึ่งคือดาบตำรวจประทีปมีอุดรและร้อยตำรวจโทนิคมเพชรนินนะครับขับขี่ไล่ตามมาแบบกระชั้นชิดได้พยายามเข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องหาทราบชื่อไปหลังว่าชื่อนายกรกฎอายุสามสิบเอ็ดปี เมื่อผู้ก่อเหตุลงจากรถพยายามจะใช้อาวุธมีดเนี่ยแทงไปที่ดาบตำรวจประทีปและพยายามจะชิงเอารถวิทยุสายตรวจเพื่อหลบหนีไปด้วยแต่ทางดาบตำรวจประทีปก็ไม่ได้รับอันตรายถึงแก่สาหัสนะครับมีอาการบาดเจ็บโดยเป็นรอยปลายมีดบริเวณหน้าท้องซ้ายถลอกเล็กน้อยดาบตำรวจประทีปครับเมื่อถูกแทงแบบนี้ก็เลยไปหยิบอาวุธปืน เอ็ม สิบหก ในรถมายิงระงับเหตุเอาไว้ ยิงไปสองนัดครับกระสุนถูกคนร้ายบริเวณหว่างขาและมือข้างขวาเพื่อหยุดยั้งคนร้ายและสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาเข้าไปรักษาตัวก่อนที่โรงพยาบาลชินราชและนำมาดำเนินคดีต่อที่สภ.เมืองพิษณุโลกโดยทางตำรวจทั้งสองนายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณข้อเท้ากรณีที่กระโดดหลบรถผู้ต้องหาที่ขับพุ่งชนนะครับ
พี่มีอะไรอยากจะพูดขอโทษตำรวจไหมเนี่ยพี่ อยากจะขอโทษตำรวจไหมเนี่ยทำเขาอะ อยากจะขอโทษเขาไหม ฮะ เขายิงพี่แล้วพี่หนีเขามา
นี่เรียกว่าสิ้นฤทธิ์นะครับตำรวจก็หมดหนทางฮะจึงต้องใช้อาวุธปืนยิงสกัดเอาไว้นายพัชรพงศ์อายุ สี่สิบหก ปีเจ้าของเต็นท์รถที่อุตรดิตถ์ครับติดตามคนร้ายแล้วก็ให้การว่ารถยนต์ปาเจโร่เนี่ยเป็นของรุ่นน้องตนเอง นำรถยนต์คันดังกล่าวมาฝากเต็นท์ขายมีคนร้ายทำทีมาขอดูและขอลองขับขี่เพื่อตัดสินใจฮะโดยนั่งกับพนักงานขายรถไปกันสองคน เมื่อลองรถยนต์เสร็จจนเป็นที่พอใจจึงจะทำการซื้อขายพอกลับมาถึงเต็นท์เท่านั้นนะพนักงานลงจากรถคนร้ายเร่งเครื่องหลบหนีไปเลยครับ
พอดีคนที่ขโมยเนี่ยเขาก็ทำทีว่าไปซื้อ
อืม
ไปซื้อรถ พอไปซื้อรถแล้วก็ไปลองด้วยกันขึ้นไปสองคนนะไม่ใช่เขาไปคนเดียว พอไปลองเสร็จปุ๊บก็กลับมาจะทำสัญญาพอทางไอ้เต็นท์เปิดประตูลงปุ๊บทางนี่ปุ๊บออกออกเลยอะขโมยเลย
ก็คือขโมยมาจากอุตรดิตถ์ใช่ไหมพี่
พูดดิ นี่แหละพอขโมยเสร็จเราก็ไปแวะเติมน้ำมัน
อ่า
แต่ก็ไม่จ่ายเงินนะแล้วก็
นายกรกฎคนก่อเหตุเนี่ยโดนข้อหาหนักฮะเพราะเรื่องนี้เนี่ยถึงหูบิ๊กก้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเลยนะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสั่งการให้ดูแลรักษาพยาบาลเป็นอย่างดีชมเชยการทำงานเจ้าหน้าที่ตำรวจตามหลักยุทธวิธีไล่ล่าคนร้ายกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรปฏิบัติตามแผนจนสกัดจับและจับกุมคนร้ายหยุดความเสียหายไม่ให้เกิดอันตรายกับประชาชนบนท้องถนนเป็นอย่างดีเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาความผิดฐานลักทรัพย์ก่อนนะครับและมีข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานเลยคุณผู้ชมหนักนะฮะข้อหานี้เนี่ยแล้วเป็นการพยายามฆ่าขณะที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับจัดกำลังตำรวจดูแลคนร้ายที่โรงพยาบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันผู้ต้องหาหลบหนีเมื่อรักษาหายแล้วก็จะนำตัวมาดำเนินคดีที่สถานีตำรวจต่อไปนะครับ